อันนี้เรื่องนี้ประมาณ เท่าไหร่วะหกเจ็ดปีแล้วมั้ง เรื่องเนี้ย
อืม
พ่อผมนี่แหละ พ่อผมนี่แหละเป็นเป็นคนบังไม่ให้ผมเข้าบ้านไม่ให้หาทางเข้าบ้านไม่เจอ
พ่อเสียพ่อเสียไปกี่ปีพ่อเสียไปกี่ปีแล้ว
ต้องย้อนกลับไปก่อนนะครับเรื่อง ประมาณหกเจ็ดปีเนี่ยนะครับ
อืม
เฮ้ยเป็นสิบเป็นสิบแล้วมั้งเป็นสิบปีแล้วมั้ง
คุณมนาวันไม่ได้น้อยใจ กี่ปีนะสิบปี
ก็คือผม ประมาณสิบปีครับพ่อพ่อแม่พ่อแม่ก็เพิ่งเสียไป แม่ก็ น่าจะได้เจ็ดปีแล้วแต่พ่อที่เสียก่อนแม่
อืม
ก็คือ ช่วงนั้นผมขับ ช่วงนั้น พ่อ พ่อเขาก็ป่วยออดแอดอยู่เนาะป่วยทีนี้วันนั้นพ่อเขาเข้าห้องไอซียู เขาก็โทรตามให้ผมไป แต่ผมไปไม่ทันดูใจแกแกเสียก่อน ก็จำทำพิธีทำอะไรจนเสร็จนะครับทำพิธีงานศพ ทีนี้ บ้านผมอ่ะ ก็คือเขาพ่อเขาจะมีประกันชีวิตอ่ะ
อืม
ก็ได้เยอะอยู่ เขาก็เลยจะจัดงานจัดงานร้อยวันเลยทีเดียวไงทำบุญไปเลย พอเผาเสร็จก็จะทำทำบุญร้อยวันให้เลยไงทำบุญ ทำบุญใจอ่ะ
อืม
เออเขาเลยจะทำทีเดียวเลย แต่ทีนี้ แฟนผมอ่ะ แฟนผมเนี่ยเขา เขาลางานไปแค่สามวันเนี่ย
อืม
ผมก็เลยต้องขี่รถกลับมาส่งเขา กลับมาส่งที่บ้าน ทีแรกผมว่าจะลงกลับไปทำบุญพ่อ ทีนี้ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ลงไป ก็ไม่ได้ลงไปเลยจากนั้นมาผมก็ ละหองละแหงก็ทะเลาะกันกับแฟนผมก็แยกตัวออกมาอยู่คนเดียว
อืม
ก็เหมือนช่วงนั้นมัน เหมือนผมก็ติดติดเหล้าติดอะไรด้วยแหละช่วงนั้นมัน ก็เลยแบบ แยกตัวออกมาอยู่คนเดียว ทีนี้ พอผมออกมาอยู่คนเดียวอ่ะ ไอ จะมีน้าคนน้าน้าน้าผมเองนี่แหละ แกเอาตากับยายขึ้นมาอยู่ที่ชลบุรีไง
อืม
เพราะตากับยายแกก็แก่แล้วแกอยู่บ้านสองคนทีนี้ตากับยายเขาอยากกลับบ้านเออ อยากกลับบ้านเขาเลยให้ผมนี่ไปส่ง ผมก็ขับขับรถไปรับแกที่ชลบุรี ขับรถไปรับ ก็ไปกับตากับยายแล้วก็น้าอีกคนหนึ่งขับไปเขาก็ให้เติมน้ำมันเติมอะไรให้ พอไป ก็ขี่ไป ปกติธรรมดาเนี่ย แต่พี่โชคเชื่อไหมทางเข้าบ้านผมอ่ะมันจะเป็นหน้าวัดเลยนะ แล้วทางเลี้ยวซ้ายลงไปนั่นก็จะเป็นทางเข้าบ้านผม มันจะมันจะ หน้าวัดนี่จะจะ ใหญ่เลยอ่ะ แต่วันนั้นผมไปอ่ะผมหาทางเข้าบ้านไม่เจอ
อืม
จนได้ขี่เลยวัดไปขี่เข้าขี่เข้าหมู่บ้านไปแล้วนะ
อืม
ทางต้องบอกทางลักษณะบ้านผมก่อน เข้าหมู่บ้านผมมันจะเจอโรงเรียนก่อน เออเจอ พอขี่ผ่านโรงเรียนไปผมก็ใกล้ถึงบ้านแล้วก็ชะลอรถชะลอรถแล้ว ทีนี้ขี่ไป ไม่ไม่ ไม่เห็นทางเข้าบ้านจนได้ขี่โอ้ไปอีกเป็น ห้าหกกิโลอ่ะผมว่าทำไมมันไกลจังวะ
อืม
ผมก็เลยจอดรถพอดีไปเจอคน เขามาหาปลาหรือหาอะไรนะผมผมผมไปถึงนั่นประมาณสัก ตีหนึ่งตีสองนี่แหละ
ครับ
ออกจากชลบุรีไป จนได้ย้อน จนได้ถามคน คนในหมู่บ้านเนี่ยเขาไปหาปลาอยู่นะ ผมก็ว่าเออเราขี่เลยมาได้ไงวะตั้งไกลเลยออกมาจน กลางทุ่งนาแล้ว
อืม
ก็เลยได้ขี่กลับรถวนเข้าไปถึงถึงถึงไปเจอทางเข้า ทางเข้าบ้านตัวเอง เข้าไปแล้วด้วย ยังไงอ่ะ ก็มีมีมีแม่ผมอยู่กับหลานอยู่สองคนอยู่บ้านนะ
อืมอืม
ก็ทำกับข้าวทำอะไรกิน กับตากับยายก็อยู่ พอกินเสร็จผมก็ซื้อซื้อเหล้ามาด้วยนะก็กลัวนอนไม่ได้นะ กลัวนอนไม่หลับไง <laughs> ยอมใจ
อืม
ประมาณสักตีห้าเนี่ยแหละเหมือนคนมาดึงขาผมอะ
อืมแล้วรู้แบบว่าใครได้ได้ได้เห็นไหม
มาดึงให้ให้ให้ลงจากเตียงอะ
อันนั้นเป็นเตียงใครเตียงเตียงของพ่อเหรอ
ไม่ รู้สึกเหมือนมีคนมาดึงดึงขา นั่นนะ เตียง ใช่ ผมขึ้นไปนอนเตียงกับแม่ไงแม่เขาก็นอนอยู่ฝั่งหนึ่งผมก็นอนข้างบนเนี่ย
อื ม ครับ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ประมาณตีสี่ตีห้าแหละเหมือนคนมาดึงขา
ตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่
โอ้ยผม ประมาณสามสิบเจ็ดปีนี่นะมั้ง
อื
สามหกสามเจ็ดนี่แหละ
ม
ใช่หรือเปล่าวะ หรือหรือไม่ก็สามห้านี่แต่ถ้าผมจำไม่ผิดตอนนั้นแต่ที่ที่ ที่ว่าผมหาทางเข้าบ้านไม่เจอเนี่ยผมว่าพ่อเขาน่าจะโกรธผมอะ
อือหือ
โกรธผม ที่ว่าผมไม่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 ได้ไปทำบุญร้อยวันให้แกแล้วก็ แล้วก็เหมือนแบบมาทะเลาะกับแฟน แม่ของลูกอ่ะเออแล้วก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะก็คือเหมือนเลิกกันเลยอ่ะ
อืม ครับ
เออเขาเลยแต่เขาเขารักเขารักลูกสะใภ้คนเนี้ย พูดง่ายๆเหมือนแกจะจะรู้หรือหรือยังไงไม่รู้ แกเลยโกรธผม ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
อืม
เรื่องก็ประมาณนี้ครับ
ครับผม อ่ะ ยี่สิบเก้ายุทธนะครับใครอยู่ข้างล่างมีเรื่องผีอยากจะพูดคุยเชิญบอกได้นะครับ อ๋อเรื่องของคุณพลได้จบลงไปแล้ว คุณกัลยาไม่เจอผีเพิ่มแล้วหรือ
ยังค่ะ <chuckles> ยังไม่เจอค่ะ
สามสิบเอ็ดยุทธ
ได้แต่สัมผัสเฉย
แต่แต่ทาง
ๆ
ทางเข้าบ้านผมเนี่ยมันจะเป็นทางแบบ เส้นใหญ่เลยนะ รถขี่สวนเลนอะทางเข้าบ้านอะแต่ว่าผมมองไม่เห็นได้ไง ผมยังสงสัยจนทุกวันนี้แหละเออ แล้วก็ไปกันไม่ใช่ไปผมคนเดียวนะ ตากับยายกับน้าก็ไปด้วยก็ไม่เห็นไม่เห็นทางเข้าบ้านสักสักคนเลย
อืม
ผมก็ยังสงสัยมาจนจนเท่าทุกวันเนี่ย
อ่ะใครเคยเจอผีอยากขึ้นมาคุยกดยอมรับนะครับ ที่ผมเชิญเข้าไปอ่ะนะ ส่วนใคร คิดว่าเจอผีแล้วอยู่ข้างล่างผมไม่ได้เชิญอยากจะเล่าก็ขอความจำนงพิมพ์บอกได้เลย สวัสดีครับคุณกวางยินดีต้อนรับครับเคยเจอผีไหมครับ
อ๋อยังครับ
ยังไม่เคยเจอนะครับ
ตอนนี้ยังครับ
ครับผมอ่ะกลัวผีไหมครับ
อ๋อกลัวครับ
อืม
กลัวอยู่แต่ว่า กลัวอยู่แต่ว่าไม่ ไม่เคยเห็นเนาะก็เลย ยังกึ่งกลางเลย
อืม และเคยมีเหตุการณ์ประหลาดประหลาดแปลกประหลาดเกิดกับชีวิตบ้างไหมครับ
เคยเห็นแต่ตอน ผมคิดว่าตอนเด็กๆครับ ถ้าจำไม่ผิด ประมาณ ประมาณป ปสี่ปห้าประมาณนี้
อืม
ช่วง ช่วงนั้นผมนอนอยู่ อยู่ อยู่ที่ทุ่งนา นอนรอปู่ครับปู่ไปเอาไปฉายที่บ้าน
ครับ
เขาไปตอนไหนเขาก็ไม่เขาไปตอนไหนเขาก็ไม่บอกเขาปล่อยให้ผมนอนคนเดียว อ่าเวลาผมนอนคนเดียวมันจะมีไก่ใช่ไหม ไก่อยู่แล้ว อยู่ข้างล่างผมนอนอยู่ข้างบนไง ผมก็ได้ยินเสียง ไก่มันร้อง
อืม
ไก่มันร้อง ผมก็เลย รู้สึกตัวไง ก็เลยลุกขึ้นมาดู ผมก็มองเดินลงไป ไม่ไม่ถึงขั้นว่าเดินหรอก เชงหน้าไปดู ในเล้าว่ามันมีอะไรทำไมไก่มันร้องจัง ผมก็เลยตาฝาดฝาดหรือว่าไงก็ไม่รู้ไม่ใช่ผีหรือว่าคนเนี่ย ใครมาขโมยไก่หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เป็นเป็นเงาคุ้มๆนั่งอยู่ในเล้าอะ เงาดำๆผมก็ไม่กล้าไปไง ผมไม่กล้าลงไป ไก่มันก็ร้องอย่างนั้นแหละ นี่แหละครับประสบการณ์แต่ว่าผมก็ขึ้นไปนอนต่อมันก็เลย
อืม
มันก็ร้องอย่างนั้นแหละมันไม่ไปไหนอะ จนกว่าปู่ผมจะกลับมา
ครับ
มีไฟฉายส่องมาปุ๊บผมก็เลยอ๋อ โล่งใจแล้วปู่มาแล้ว มันก็หายไปเลย
อืม
ครับ ประมาณนี้ครับ
ครับผม มีใครมีเรื่องยาวๆขึ้นมาเล่าได้นะครับ คุณมะนาวานเห็นบอกจะมีเรื่องผีในห้องอะไรมาเล่าอะพร้อมยังครับ พร้อมแล้วขึ้นมาเล่าได้เลยนะครับผม สวัสดีคุณน้ำตาลเคยเจอผีไหมครับยินดีต้อนรับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณน้ำตาลเคยเจอผีไหม
สวัสดีค่ะคุณน้ำตาล
อ้าสวัสดีค่ะพี่ทุกคน
สวัสดีหนุ่มมังกรค่ะ
เราสามารถ
เสียงอะไรพี่โชคเสียงเสียงเหมือนพัดลมเลย
ได้ไหมคะ
อืม
พี่โชคเปิดพัดลมเลย
เปิดมันจะเข้าเหรอปกติมันไม่เข้านะ มาจากบ้านคุณน้ำตาลปะครับ
ไม่ค่ะหนูไม่ได้เปิดพัดลมค่ะหนูเปิดแอร์ <laughs> พี่
บ้านบ้านผมก็เปิด
หนูขอ
เปิดแอร์ใบพัดนะครับผม
คือใบพัดใบพัดสามพัดใช่ไหมพี่
<laughs>
เดี๋ยว
มันเสียงดังมากอะคุณ
ต้องไม่พี่ต้องบอกหนูก่อน
คุณกัลยาได้ยินเสียงพัดลมไหม
ได้ยินค่ะ
ดังไหม
แต่ไม่รู้ของใคร ดังอยู่
หรอ
งั้นหนูลองปิดไมค์ก่อน
คุณพลลองปิดสิ คุณพลปิดไมค์สิ
ไม่ปกติบ้านผมมันก็จะจะไม่ได้ยินนะ
อาค่ะ
มันก็ยังดังอยู่อ่ะ
จริงอะไม่ ไม่ใช่ของใครค่ะของพี่พล
ฮะ
อ่ะเดี๋ยวผมจะลองปิดบ้านผมอ่ะ เงียบยัง
เงียบแล้วของคุณโจ้ก็แหละ
ทำไมมันเข้าดังปกติมันไม่เข้าเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะน่าจะเป็นของพี่พลนะไม่ได้ไม่ดังแล้วนะคะสำหรับ
ฮะ
<laughs> ไม่ใช่เมื่อกี้มันก็ยังดังอยู่พอคุณโชคปิดเขามันหายดัง
สำหรับสาย หนูได้ยินนะ
เอาเปิดใหม่
เพราะว่าทุกช่องปิดหมดแล้ว
ของผม ของผม
มันดัง
ผมไม่ได้เปิดพัดลมครับ ผมขับรถ
อ๋อขอโทษค่ะ
อ่ะ ยังได้ยินเสียงผมชัดไหม
ชัดเจนค่ะ
อ่าได้ชัด
หรอได้ยินเสียงนะแล้วแล้วพัดลมเงียบไปยังผมลดลดลดไมค์
ได้ยินไม่เยอะได้ยินหน่อย
ยังดังอยู่
หรอได้ยินหน่อย
ของแม่เปล่าแม่แม่ได้เปิดพัดลมอ่ะ
คือคือเอาจริงๆอะณตอนนี้ไม่เข้าใจคำว่าขับรถหรือพัดลมแล้วตอนเนี้ยเอาจริงๆอ่าพี่พลคะหนูขออนุญาตนะคะพี่พลลองปิดไมค์กันดิ
ๆไม่ได้เปิดแม่ไม่ได้เปิดแม่ปิดอยู่
ขอขอขอเวลาสักสามวิ
ขอเวลาสักสามวิ
อ่าอ่า ไม่ใช่
ฮัลโหล test test
พลแล้วเป็นของพี่โชคนี่แหละ
ๆฮัลโหลฮัลโหลยังได้ยินเสียงอะไรไหมครับ
อ่ะตอนนี้หายแล้วเมื่อกี้มันดังหายแล้วตอนเนี้ย
ขอสักห้าวิ
อ่ะหายแล้ว
อ่าหายแล้วจริงๆค่ะ
คุณปิดพัดลมเหรอ
ใช่ค่ะ
ผมเปลี่ยนด้านของ ที่เสียบตูดมือถือ
สวัสดีนะคะสวัสดี
น่าจะของคุณโชคกันแหละ
สวัสดีครับ
หนู
อ่ะ
หนูสวัสดีทุกคนนะค
มีเรื่องอะไร
สวัสดีนะ
ะ
คุณน้ำตาลมีเรื่องอะไรจะเล่าเชิญครับ
number one
อืมหนูต้องหนูต้องเอาประสบการณ์
สวัสดีครับ
หนูสามารถพูดได้ใช่ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะตามประสบการณ์เลยน้ำตาล
เออ ถ้าเอาจากประสบการณ์จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวบันทึกหน้าจอก่อน